สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เช้าเช้าของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่เก้าเดือนสิบนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะคะ วันนี้จะแปลกสักหน่อยป้านันเอาใส่ตะกร้าใส่กระ ใส่ถาดมาที่บ้านนะคะ เมื่อวานนี้ขนหนีน้ำมาได้เป็น บางส่วนนะคะ ท่านผู้ชมป้านันก็จะคัดจะเลือกเอาที่ โตๆหน่อยมานะคะ ไอ้ตัวเล็กๆอยู่ก็ปล่อยเขาไว้ พอดีเมื่อเช้านี้ไปเออรอดหน่อยนึงแค่ซึมพื้นนะคะ ไม่ท่วมไม่ไม่พัดกระป๋องไปนะคะ ท่านผู้ชมป้านันได้เอาผ้า เอาถุงปุ๋ยเอาอะไรไปกั้นดินกั้นตู้ไว้นะคะอรอดไปเมื่อเช้าไปดูละ วันนี้แต่เมื่อวานนี้ขนมาก็ประมาณตู้กว่าเนี่ยท่านผู้ชมที่ป้านันขนมานะคะ วันนี้ก็จะมาไลฟ์กันอยู่ที่บ้านเลย มาแบ่งปันกันอยู่ที่บ้านนี้เลย ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรก็โทรหาป้านันได้นะคะป้านันก็จะมาแบ่งปันกันวันนี้นะคะ ค่าส่งป้านันก็อยู่ที่ห้าสิบบาทเหมาเหมาอยู่ห้าสิบบาทกี่ต้นก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม ปลายทางป้านันขอบวกเพิ่มยี่สิบบาท วันนี้วันจันทร์ป้านันส่งให้ได้ ใครสั่งวันนี้ก็ส่งวันนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจต้นไหนต้นอะไรก็เตรียมสมุดปากกานะคะ สั่งสี่ป้านันขอสี่ต้นขึ้นไปนะคะ ท่านผู้ชม ขอสี่ต้นขึ้นไป ราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทขึ้นไปนะคะ ท่านผู้ชม จะมีห้าสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวป้านันเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม เรามาเริ่มกันเลย ต้นแรกกันเลย อ่าป้านันจะมาแบ่งปันอ่าน้องชื่อ อ่าเหลืองกันตนาเหลืองกันตนานะคะ ใครยังไม่มีนะคะ ท่านผู้ชม เอาใครสะสมสีเหลืองนะคะ ใครชอบสีเหลืองก็สั่งได้เลย ยิ่งโตยิ่งสวยท่านผู้ชม อ่าป้านัน <coughs> ให้หกสิบบาทนะคะ เหลืองกันตนา ต่อมานะคะ ต่อมา น้องมีชื่อว่า เหลืองต้นนี้มณีรัตน์นะคะ สีเหลืองต้นนี้ชื่อมณีรัตน์นะคะ ท่านผู้ชม อ่าป้านันก็ให้หกสิบบาทนะคะ วันนี้ให้หกสิบบาทนะคะ นี่ดูเหมือนจะมีหน่อขึ้นมาด้วยท่านผู้ชม ดูเหมือนจะมีหน่อขึ้นมาด้วย แสดงว่าชิ้นใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม อ่าป้านันให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม หนึ่งต้นกับอีกหนึ่งหน่อมาแล้วนะคะ อ่าป้านันให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า ต้นต่อไปต้นต่อไปนะคะ น้องชื่อสีเหลืองต้นนี้น้องชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ ท่านผู้ชมเอาป้านันก็ให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมจ้ามาแบ่งปันกันให้อย่างละหน่อยสองหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมอ่า ขนมาแล้วก็จัดการกันเลย <coughs> มาแบ่งปันเพื่อนๆอ่าต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าพลอยชมพูอ่าพลอยชมพูป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลย ท่านผู้ชมพลอยชมพูห้าสิบบาทกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า ให้ห้าสิบบาทกันเลย ใครยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีก็จัดการเลย ท่านผู้ชมเอ้ย อ่าสีเข้มเข้มต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ากะราโหมกะราโหมนะคะ ใครอยาก ได้สีแบบนี้นะคะอ่าน้องมีชื่อว่ากะราโหมเอาป้านันให้อยู่ที่ อ่าห้าสิบบาทเลยอ่ะห้าสิบบาทให้ราคาแบบเบาๆกันเลยท่านผู้ชม จริงๆแล้วบอนตัวนี้ก็ได้จำนวนน้อยเหมือนกัน อ่าป้านันให้ห้าสิบบาทเลยนะคะอ่ากะราโหมห้าสิบบาท มีสีเหลืองป้านันขอหกสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมได้จำนวนน้อย อ่าอันนี้จะเป็นผาซ่อนแก้ว ผาซ่อนแก้วก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าท่านใดยังไม่มีก็สะสมได้เลยโตขึ้นนางสวยมากเลย นางสวยมากเลย มาต่อตะกร้านี้กันนะคะ ท่านผู้ชม นี้น้องน้องมีชื่อว่าสีมหาโพธิ์อ่ะสีมหาโพธิ์ก็สวยท่านผู้ชมแม่นี้เขาก็สวยนะคะ ป้านันก็ให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม สีมหาโพธิ์แคปได้แคปเลยนะคะ อ่าต้นนี้นะคะนน้องมีชื่อว่าอ่าวังทองนะคะ ท่านผู้ชมวังทองอ่าป้านันให้อยู่ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าป้านันลืมแล้ว อ่าต้นต่อมานะคะ ต้นต่อมา ต้นนี้นะคะ น้องชื่อว่าอ่า สร้อยคีรีสร้อยคีรีต้นนี้ก็สวยท่านผู้ชมพอใหญ่แล้วสวยมากอ่าป้านันก็มาแบ่งปันให้หกสิบบาทนะคะสร้อยคีรีนะคะ สวยๆหายากมากท่านผู้ชมต้นนี้นะคะ สร้อยคีรี อ่าต้นต่อไปนะคะ อันนี้น้องมีชื่อว่าบันดาลทรัพย์บันดาลทรัพย์นะคะ ท่านผู้ชม น้องมีชื่อว่าบันดาลทรัพย์เอาป้านันก็ให้หกสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม ทำจำนวนได้ยากนะคะ ให้หกสิบบาทนะคะ อ่าต้นนี้ก็สวยเป็นบอนใบกลมท่านผู้ชม บอนใบกลมหน้านี้ก็สวยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นจังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูนแม่นี้ดูนะท่านผู้ชม ไอ้บางบางต้นเขาก็จะออกขาวท่านผู้ชมนี่นี่นี่ต้นนี้จะออกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ต้นนี้จะออกอย่างนี้ อ่า ใครชอบหน้านี้อ่าฮะป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะลำพูนต้นนี้ป้านันให้ห้าสิบบาท อ่ะอันนี้จะเป็นหมอจินดา หมอจินดาป้านันก็ให้ห้าสิบบาทนะคะแคปได้แคปนะคะท่านผู้ชม ถ้าแคปไม่ได้ก็จดชื่อส่งชื่อมาเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า อ่าต้นนี้นะคะจะเป็นขอมแดงเอาขอมแดงอันนี้ก็ทำจำนวนได้ยากมากนานกว่าจะได้ทำจำนวนขอมแดงป้านันขอหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าขอมแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ขอมแดงป้านันขอหนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นพญาขอมพญาขอมก็สวยท่านผู้ชมใครสายดำดุดันนะคะท่านผู้ชมจ๋าอาป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพญาขอมนะคะ กว่าจะได้ผ่าเด้อท่านผู้ชมแต่เขาโตมาแล้วสวยมากดำดุเลยท่านผู้ชมจ๋า สวยสวยจริง อ่าอันนี้ก็จะเป็นบันดาลทรัพย์กระถางนี้น่าจะสองต้นท่านผู้ชมบันดาลทรัพย์กระถางนี้ก็สองต้นอาป้านันให้อยู่ที่หกสิบบาทเลย ท่านผู้ชมให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะแคปได้แคปนะคะบันดาลทรัพย์นี่ก็สวยนะคะ สวยมากมาย ต่อมานะคะถาดนี้นะคะถาดนี้อ่าป้านันจะเอาหงดารุณมาแบ่งปันเพื่อนๆแล้วตอนแรกจะรอกัดสีแล้วค่อยมาแบ่งปันอันนี้พอดีน้ำมานะคะป้านันก็กลัวเขาจะท่วมแล้วเอาบอนไปกินหมดป้านันก็เลยคัดคัดมา อันไหนที่ว่า อ่าเขาเรียกอะไรอะ โตช้ามากๆแล้วโตขึ้นมาแล้วเขาสวยมากอ่าคือหงดารุณเลยท่านผู้ชมป้านันมีมาแบ่งปันให้เอ่อ ประมาณเก้ากระถางสิบกระถางนะคะวันนี้นะคะประมาณเก้ากระถางนะ คัดมาได้หนึ่งตู้คือเก้ากระถางเอาป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหงดารุณนะคะท่านผู้ชมกำลังเริ่มกัดสีนะคะถ้าได้กัดสีแล้วสีเขาก็จะมาไวนะคะท่านผู้ชมเป็นบอนตัวหนึ่งที่ว่าสวยมากท่านผู้ชมจ๋า อ่ารุ่นเดียวกันเลยนะคะท่านผู้ชมตู้นี้รุ่นเดียวกันเลยป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าต่อมา ต่อมาจะเป็นอ่าบอนกาบ อ่านาคราชท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทมีหลายกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่มีจำนวนนะคะถ้าป้านันบอกว่ามีจำนวนก็คือเขามีเยอะอยู่นะคะมีอีกถาดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สวยๆรุ่นเดียวกันหมดเลยนะคะท่านผู้ชม เขากำลังเริ่มกัดสีมานะคะท่านผู้ชมจ๋ารุ่นเดียวกันหมดเลยป้านันให้กระถางละห้าสิบบาทนะคะมีจำนวนนะคะท่านผู้ชมจ๋า ใหญ่ๆสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวป้านันหยิบ ให้ดูสักกระถาง นี่นะคะ สวยมากโตขึ้นสวยมากท่านผู้ชมแล้วเขาก็จะแตกกอสวยมากเลยแดงไปหมดสวย ให้ห้าสิบบาทเลยนะคะ ให้ห้าสิบบาทเลย อันนี้มีถาดกว่านะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นพลอยชมพูอ่ะพลอยชมพูเอาป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม พลอยชมพูมีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม พลอยชมพูมีไม่เยอะ ให้ห้าสิบบาทนะคะ อ่าต่อมาอันนี้จะเป็น พญาดำรงพญาดำรงอ่าอันนี้ก็ทำจำนวนได้นานกว่าจะได้ทำจำนวนแต่โตขึ้นมานางสวยมากน้องสวยมากท่านผู้ชมเอาป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพญาดำรงนะคะ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นราศีพฤษภราศีพฤษภนะคะอ่าใครเกิดเดือนพฤษภนะคะอ่าให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเป็นบอนกาบที่โตขึ้นมาแล้วสวยมากท่านผู้ชม สวยแล้วแข็งแรงมากเอาให้ห้าสิบบาทนะคะ ให้ห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นศิราหุ้มทองหูยหน้านี้ก็สวยท่านผู้ชมป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ห้าสิบบาทกันเลยศิลาหุ้มทอง ใครยังไม่มีนะคะต้องการต้นไหนนะคะสมุดปากกาจดโทรหาป้านันได้เลยมีไลน์ก็ทักไลน์มาลูกค้าเก่าก็ทักไลน์มานะคะอ่าลูกค้าใหม่คนที่เข้ามาใหม่ถ้ามีไลน์ก็เพิ่มไลน์ถ้าเพิ่มไม่เป็นก็โทรมาได้เลย นี่จะเป็นทศกัณฐ์ทศกัณฐ์น้องยังไม่กัดสีท่านผู้ชมป้านันรีบขนมาหนีน้ำเนาะอ่าป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม โตขึ้นนางสวยมากท่านผู้ชมจ๋าใครยังไม่มีรีบสะสมเลยนะเขาสวยมากจริงๆ อันนี้จะเป็นกำแพงแสนกำแพงแสนเอาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม กำแพงแสนห้าสิบบาททรงสวยๆแข็งแรงแข็งแรงห้าสิบบาทกันเลยจ้า อ่าอันนี้จะเป็นหมอจินดาท่านผู้ชมสวย ทรงสวยต้นนี้สวยเลยอันนี้ก็เป็นโตไวท่านผู้ชมปลูกง่ายโตไวนะคะท่านผู้ชมอันนี้โตไวเป็นบอนใบกลมใครยังไม่มีก็รีบสะสมเลยป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ป้านันให้ห้าสิบบาท ต่อมาอันนี้จะเป็นจังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่ก็ให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมโตแล้วสวยงามมากท่านผู้ชมจ๋า ให้ห้าสิบบาท จังหวัดกระบี่ อ่าอันนี้สยามเพิร์ลสยามเพิร์ลนะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทเหมือนกันอ้าวห้าสิบบาทจากร้อยนะคะจากร้อยป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะ สยามเพิร์ล ต่อมานะคะ น้องชื่อว่าสาววาริน อันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้ได้สวยมาก โตขึ้นแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสวยแข็งแรงกระดูกเข้มสวยมาก ให้ห้าสิบบาทนะคะ สาววารินก็มีจำนวนนะคะ ท่านผู้ชม นี้นะคะ ตะกร้านี้นะคะ เท่าท่านผู้ชม อาจจะมีพระนารายณ์อันนี้พระนารายณ์นะคะ ท่านผู้ชม พระนารายณ์พระนันก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม พระนารายณ์นะคะ ใครยังไม่มีนะคะ พระนารายณ์ป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะ ทักมาเลยนะคะ มีจำนวนนะคะ มีจำนวนป้านันมีจำนวนให้นะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น อ่า สีกาญจนา สีกาญจนาท่านผู้ชมดูนะกำลังกัดสีและอันนี้ไซส์ใหญ่เลย ไปเปลี่ยนกระถางแปดได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อย มีให้อยู่ ไซส์ใหญ่มีสามกระถางนะคะ ท่านผู้ชมมีแค่สามกระถางนะคะ ไซส์ใหญ่ๆเลยให้แบ่งให้อยู่ที่สามกระถางนะคะ ท่านผู้ชม ไปแล้วสวยเลยนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า ให้อยู่ที่สามกระถางบอกว่าไซส์ใหญ่นะคะ นี้นะคะ พระนารายณ์ตะกร้านี้นะคะ ท่านผู้ชม อ่ามาตรงนี้มาด้านนี้นะคะ ท่านผู้ชม มาด้านนี้นะคะ จะเป็นยักษ์รณพักษ์นะคะ ท่านผู้ชมอ่าท่านเขาได้กัดสีเต็มที่ถ้าเขาได้ชนขวบเขาจะมีหูใต้ใบแล้วลายเขาจะสวยมากท่านผู้ชม ยักษ์รณพักษ์กับป้านันให้แบ่งปันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะอ่าอันนี้ก็พอมีจำนวนนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า อ่าอันนี้จะเป็น เอ่อ สุโขทัยสองนะคะ ท่านผู้ชมสุโขทัยสองก็สวยงามมากเอาสุโขทัยสองก็สวยงามนะป้านันก็แบ่งให้อยู่ที่ต้นละห้าสิบบาท ราคาเบาๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า ต้องการต้นไหนต้นอะไรก็จดชื่อบอนก็ลงราคามาให้ป้านันด้วยเนาะบางทีมันมีสองไซส์สองราคาเนาะท่านผู้ชม อันนี้น้องมีชื่อว่าเมืองใหม่ เป็นบอนใบกลมเมืองใหม่โตขึ้นสวยงามมากสีแดงเข้มเข้มเลยกระดูกเขาจะเม็ดสีแดงก็สวย ให้ห้าสิบบาทนะคะ เมืองใหม่นะคะห้าสิบบาทเลยจ้า อ่าต่อมาต่อมานะคะ อ่าด้านนี้จะเป็น อ่า เท้าพันตาเอาเท้าพันตานะคะ ท่านผู้ชม เท้าพันตาป้านันก็แบ่งให้อยู่ที่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า เท้าพันตานะคะห้าสิบบาทเลย อันนี้ก็มีจำนวนนะคะ ท่านผู้ชมไซส์ใหญ่ๆกันเลยไปแล้วสวยเลยนะคะ มาด้านนี้กันเลยท่านผู้ชมรัตนพลฟอร์มกอกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม รัตนพลฟอร์มกอป้านันให้แบ่งปันให้เลี้ยงกันฟอร์มกอกอกันเลยท่านผู้ชมลูกดกๆไปแล้วสวยกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมฟอร์มกอกันเลยใบดกมากท่านผู้ชมลูกก็ดกใบก็ดก อาป้านันมาแบ่งปันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ฟอร์มกอให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาท สวยๆกันเลยท่านผู้ชมดุดัน แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้สวยมากตัวนี้นะคะ ให้อยู่ที่กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม นี้นะคะมีสองถาดนะคะ ฟอร์มกอ ฟอร์มกอเจ็ดสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมรัตนพลสวยมากดุดัน สวยๆกันเลย ตะกร้านี้นะคะ ยักษ์ลนพักนะคะ อันนี้ยักษ์ลนพักเยอะเลยท่านผู้ชมจ๋าอันนี้สุโขทัย สุโขทัยสองสวยมากท่านผู้ชมเลย โตขึ้นนางสวยมาก อันนี้จะเป็นนางพลิ้วอ่านางพลิ้วนะคะ นางพลิ้วท่านใดยังไม่มีนะคะ ท่านใดยังไม่มีป้านันมาแบ่งปันให้พอมีแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอ มีแบ่งปันกันนะคะอ่าให้ห้าสิบบาทนะคะ นางพลิ้วนะคะ นางพลิ้ว อันนี้จะเป็นชมพูพญาชมพูพญาต้นนี้ใหญ่มากก็ท่านผู้ชมเอาป้านันมามีแบ่งปันให้เมื่อกี้นี่จับไปต้นไม่โตเท่าไหร่เอาต้นนี้ให้โตหน่อยท่านผู้ชม ห้าสิบบาทกันเลยช้าชมพูพญานะคะ ชมพูพญา ต่อมาตะกร้านี้นะคะ ถาดนี้ถาดนี้ต้องว่าอย่างนี้ อันนี้จะเป็นเดือนมกราเอาเดือนมกรานะคะ ท่านผู้ชมท่านใดยังไม่มีเนอะเอาป้านันมาแบ่งปันให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะนี่จำนวนไม่มากนะคะ เดือนมกรานะคะ เดือนมกรา อ่าต่อมาต่อมาจะเป็นเงินแสน เงินแสนยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งหวานนะคะ ท่านผู้ชมเงินแสนนะคะอ่ารอบไลฟ์ก่อนๆทักป้านันมาเยอะมากป้านันไม่พอนะคะ แต่ตู้นี้พอได้แล้วนะคะ น้องพอเดินทางไหวแล้วนะคะ ท่านผู้ชมกำลังสวยเลยป้านันแบ่งปันให้ห้าสิบบาทนะคะอ่าเงินแสนนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า อุ้ยพลอยชมพูอ่ะนี่นะคะพลอยชมพูพลอยชมพูป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม พลอยชมพูนะคะ พอมีแบ่งปันเยอะอยู่นะ พลอยชมพูนะคะ อ่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้ จะเป็นสามวังสามวังก็สวยท่านผู้ชมท่านใดยังไม่มีนะคะชื่อนี้ท่านใดยังไม่มีนะคะโตขึ้นนางสวยมากสามวังป้านันขอหกสิบบาทนะคะสามวังหกสิบบาท จดชื่อบอนจดราคาบอนให้ป้านันด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋า อันนี้ศึกษาศาสตร์เด้อศึกษาศาสตร์ป้านันก็มีจำนวนนะเมื่อกี้ป้านันก็ผ่านมาแล้วเนาะ อ่ามีจำนวนมีจำนวน อันนี้จะเป็นบอนอ่าคล้ายๆอย่างกับเสือพานเลยท่านผู้ชม อ่าจะเป็นโวคาโดโวคาโดป้านันขอให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะท่านผู้ชมโตขึ้นเขาจะออกม่วงนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะคะกัดสีม่วงมาแล้วนะคะท่านผู้ชม สะสมได้สะสมนะคะ สวยๆราคานี้กันเลยท่านผู้ชมจ๋า อ่าเหลืองต้นนี้จะเป็นเหลืองชวลิตนะคะท่านผู้ชมเหลืองชวลิตป้านันให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะสีเหลืองป้านันขอหกสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า อ่าใครยังไม่มีนะคะจดชื่อบอนจดราคาติดมาให้ป้านันด้วยนะคะ อ่ามาตะกร้านี้กันเลยท่านผู้ชมมาตะกร้านี้กันเลยอ่าต้นนี้น้องมีชื่อว่าอัมพรสวยมากท่านผู้ชมท่านใดยังไม่มีนี่โอ้โหไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมดูสีเขานะสวยมาก สวยจุดดอกจุดอะไรเขาสวยอย่างก็แตงโมเลยท่านผู้ชมแต่เขาเป็นบอนตัวนี้ตัวสูงท่านผู้ชมสูงสวยแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้สบายสบาย ป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะสวยขนาดนี้ให้ห้าสิบบาทเลย อ่ะต้นนี้นะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าปานตะวันปานตะวันนะคะท่านผู้ชมก็สีดำดำดักๆนะคะแต่ก้านเขาจะสูงจะยาวกว่าพวกตะวันชิงภพนะคะ จะยาวกว่าอ่าป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะปานตะวันนะคะ ห้าสิบบาท อ่าต่อมาธาตุบางแก้วหน้าหวานหวานท่านผู้ชมป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะธาตุบางแก้วนะคะ ห้าสิบบาทกันเลยราคานี้ซื้อไปทำฟอร์มกอกันเลยท่านผู้ชม สวยมากนางสวยมากโตขึ้นยิ่งสวยอ่ะอันนี้จะเป็นศิราหุ้มทองแบบใบกลมท่านผู้ชม ป้านันเก็บไว้หลายหน้าแต่หน้านี้เป็นใบกลมอย่างก็อ่าธาตุบางแก้วเลยท่านผู้ชม ศิราหุ้มทองนะคะห้าสิบบาทกันเลยจ้า ใครยังไม่มีหน้านี้ก็สะสมได้เลยเด้อท่านผู้ชมจ๋า สะสมได้สะสมเลย นี้ต้นนี้น้องมีชื่อว่าปีกผีเสื้อกำลังกัดสีมาแล้วนะคะโตขึ้นจะออกสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมปีกผีเสื้อนะคะใบดกแข็งแรงใบไม่ค่อยทิ้งใบนะคะบอนตัวนี้โตขึ้นสวยมากดูทรงทรงใบเขานะคะ แข็งแรงมากป้านันแบ่งให้ห้าสิบบาทอันนี้ก็มีจำนวนนะคะท่านผู้ชม นี่ก็มีจำนวน อ่าต้นต่อมาอันนี้จะเป็น อ่า ตะวันชิงภพตะวันชิงภพนะคะท่านผู้ชมเอาป้านันให้ห้าสิบบาทตะวันชิงภพนี่ก็เป็นบอนใบใหญ่ใบดำนะคะท่านผู้ชมแข็งแรงมากโตขึ้นเลี้ยงนอกตู้ได้สวยสบายเลยตะวันชิงภพ ไม่ค่อยหอยไม่ค่อยกวนหนอนไม่ค่อยกวนนะคะตัวนี้นะคะเขาก้านแข็งแรงใบหนา แข็งแรงมากเลยห้าสิบบาทนะคะ อ่านี่จะเป็นมณีทองมณีทองก็นั้นก็ให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ก็บอนใบใหญ่นะคะท่านผู้ชม ห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นดวงอัมพรท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะนี่จากเขียวเขาจะกัดเป็นสีอย่างนี้เลยนะคะต่อไปอ่ะถ้าใหญ่เต็มที่เขาจะไม่มีสีเขียวให้เราเลยนะคะท่านผู้ชมป้านันมาแบ่งปันให้ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทกันเลย ดวงอัมพรนะคะ อ่าต่อมาต่อมา อันนี้จะเป็นอะไรอันนี้พลอยชมพูอ่ะพลอยชมพูต้นนี้กำลังกัดสีมาละ กำลังกัดเม็ดสีมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะท่านผู้ชมใบยาวๆเลยสวยเลยกำลังกัดเม็ดแดงมาแล้วนะคะท่านผู้ชมบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๊ะให้อยู่ที่ห้าสิบบาทกันเลย ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นบอนใบกลมแดงๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมยิ่งโตยิ่งแดงเข้มนราธิวาสนะคะท่านผู้ชมนราธิวาสป้านันวันนี้มาแบ่งให้อยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะท่านผู้ชมให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ นราธิวาส ต้นนี้จะเป็นพันท้ายนรสิงห์ท่านผู้ชมพันท้ายนรสิงห์โตขึ้นนางก็สวยมากเอามาแบ่งปันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ อันนี้จะเป็นนวลปรางท่านผู้ชมนวลปรางนะคะท่านใดยังไม่มีแม่นี้สวยมากเลยนะท่านผู้ชมใบจะกลมจะใหญ่จะสวยใบดกนะคะสีชมพูจ๋าๆเลยโตขึ้นป้านันให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะสำหรับวันนี้เท่านั้นนะคะแม่นี้ป้านันให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะท่านผู้ชม สวยมากท่านผู้ชม อ่าบอนชื่อเดียวกันแต่ละคนละแม่คนละฟอร์มที่ว่าเราเก็บไว้มันก็จะอ่า แตกต่างกันไปนิดนึงนิดนึงนะคะท่านผู้ชมมันเนาะมันสวยไปคนละแบบเราก็จะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเก็บแม่ไหนนะคะมาต่อกันด้วยตะกร้านี้ท่านผู้ชมนี่สุโขทัยสองกำลังกัดสีมาแล้วท่านผู้ชมเขาจะโตขึ้นมาเขาจะกัดเป็นลายสวยมากเลยเป็นลายสุโขทัยเลยท่านผู้ชมเอาป้านันมาแบ่งปันให้กระถางละห้าสิบบาทเองนะกระถางละห้าสิบบาทจริงๆบอนตัวเนี้ย ป้านันเอาแม่พันธุ์มาแพงมากเลยท่านผู้ชม แต่ป้านันมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม เพราะว่าป้านันผ่าเองป้านันมาแบ่งให้ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นพริกกับเกลือพริกกับเกลือก็ต้นใหญ่ท่านผู้ชมอ่าต้นนี้ป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะ มีไม่กี่ต้นนะคะ มีไม่กี่ต้น อันนี้จะเป็นริมขอบฟ้าอ่ะริมขอบฟ้าก็ไม่แบ่งให้นิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมให้กระถางละห้าสิบบาทนะคะ กระถางละห้าสิบบาทกันเลยจ้า ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมจ๋า ก็ป้านันขนมาได้ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะท่านใดสนใจต้นไหนต้นอะไรก็โทรหาป้านันได้เลยเด้อ บางอย่างก็อ่ามันมีอยู่ตู้อื่น ถ้าไม่พอป้านันก็จะไปค้นหาตามตู้ มาให้อีกนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าไม่ได้ต้นในที่ว่าป้านันอ่าในคลิปนะคะ ถ้าไม่ได้ต้นในนี้ป้านันก็จะมาหาในตู้ให้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าไม่พอ อ่าเพื่อนๆนะคะอ่าถ้าสนใจต้นไหนก็โทรมาได้เลยนะคะ ท่านผู้ชม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ ท่านผู้ชมจ๋าโทรมาเบอร์นี้ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลย อ่าวันนี้ห้าสิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหลายราคาอยู่ จดชื่อบอนจดราคามาให้ป้านันด้วยนะคะ อ่าโทรมาเบอร์นี้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามป้านันไว้นะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปต่อๆไปก็จะได้รู้ไวๆนะคะสำหรับคลิปต่อไปจะได้รู้ทันเพื่อนนะคะป้านันก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ